ครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง Dispenser No 1 The Strongest Battleground ก็อย่างที่เห็นนะครับผมเราก็เพิ่งจะ ตัดคลิป เป็นลำเพิ่งจะทำนะครับ ภาพก็ยังไม่ชัด เอ้ย ได้บอล ก็ ตามนั้นนะครับ ภาพมันไม่ชัดเพราะว่า เราก็ยังเพิ่งหัดอะครับ ภาพมันก็เลยเล็กด้วย โอ้ ก็นั่นแหละครับภาพมันยังเล็กอยู่ เพราะว่ายังทำไม่เป็นเลยอะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
世界一のストライカーは
ก็เรายังไม่เก่งมากเพราะว่าเรา ก็เป็นเด็กอะนะ เขาเรียกว่าเด็ก อยู่แค่ป.4 เองอะแต่มันทำอะไรได้แบบนี้มันก็ดีแล้วครับ แต่เราว่าเราฉลาดนะครับ แต่ฉลาดมันก็ไม่ดีอะเพราะว่า คือถ้าเราฉลาดเราจะมุ่งแต่การเรียนไงเลยฉลาดเราก็ไม่มีเวลาไปยุ่งเรื่องอื่นอะทำให้เราไม่มีความรู้เยอะ เลยอย่างเพื่อนๆผมเนี่ยเพื่อนผมเขาก็ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วที่เราจะมาบอกก็คือแบบกันเนี่ย ก็จะพยายามตัดต่อให้ดีที่สุดเลยกันครับ จะพยายามเพราะเราก็ มีช่องแค่คนเดียวป.4 ทำได้ขนาดนี้ก็บุญมากครับ งั้น เดี๋ยวคลิปที่2จะเป็นการ เทคนิคต่างๆกันนะครับ ที่ผมใช้นะ มันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมรู้นะ คนส่วนใหญ่ชอบแบบ TSB นะ ไอ The Strongest ผมเล่นได้นะ แต่มันค้าง ถ้าจะเล่นให้จริงๆ เดี๋ยวไปเล่นให้ครับ พอ แต่เอาเป็นคลิปหน้า โอ้ยค้างมากเลยครับ ภาพก็ลื่นรถผม คลิปแรกก็ดีนะ เต็ม 10ผมว่าผมให้คลิปแรกผมอะ อยู่ที่ประมาณ4มันก็ไม่อวยเพราะว่าผมให้คะแนนไป เทคนิคแรกเนี่ยทำเป็นกันหมดทุกคน ก็คือเทคนิคดอกบอลนะ อย่างเงี้ย เอ๊ะ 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 อย่างนี้แบบนี้ แต่ผมชอบดอกนี้ ดอกรอบเดียวหรือจะดอกแบบ3รอบ สองแล้วก็สามตรงนี้ ก็แดดข้างมางี้แล้วก็ เตะเสยอย่างเงี้ย บอลมันจะอยู่แค่แถวนั้น เราเลยสับขาหลอกแล้วก็พุ่งไปแล้วก็ทำแบบนี้ โอ้ยไม่เข้าหรอกเพราะผมกาก เอาผมกาก เราเล่นไม่เก่งอุ้ย มันไม่จริง ตายตาแบบเอ้ยได้มาสี่ว้าวดีใจจัง อ่ะเทคนิคแรกคือเดาะบอลใช่ไหมล่ะเทคนิคที่สอง จะเป็นเทคนิค เตะ หันลงแล้วอย่างเงี้ย อย่างนี้ได้ดอกนี่เป็นไง เนี่ยท่านี้ใครๆก็รู้ แล้วผมจะสอนเบื้องต้นคุณอะถ้าคุณจะเลี้ยงบอลผมแนะนำให้ ไม่ใช้ชิปล็อกมันจะง่ายมากเลย คือแบบคุณจะแบบ รู้มากเลยแบบถ้าเลี้ยงบอลบนอากาศไม่เป็นนะคิวมากเลย เย้สู้ แต่ระยะยิง อ่ะเดี๋ยวผมบอก กันนะครับเดี๋ยวมา กลับมาแล้วครับเมื่อกี้ ยายเรียกครับ ขออัดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อ มาอัดต่อกันนะครับเมื่อกี้ ไม่ได้เข้าแมวอะเวลาก็หมดแล้ว เทคนิคที่สาม ก็คือเทคนิค สลัดแดดก็คือท่านี้ผมยังทำไม่เป็นเลยอ่ะ มันยากสำหรับผม ท่านี้ถ้ากระโดดแล้วก็เตะ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า เดี๋ยวก็ค่อยเดาะแล้วก็ตุ้งเลย นากิเซนจิโร่ โฟลินมาใช้โฟลินบ้าง โฟลินเนี่ยผมแนะนำให้เป็นระยะนี้นะ โอ้โห ดูนะครับ เข้า 100% อู้ไม่เข้าเลย sorry sorry เลย sorry bro bro sorry sorry ขอโทษนะคะที่เตะไม่เข้า อุ๊ยอุ๊ย นี่ ภาพประจำตระกูล โอ้ยบอลเอ้ย ไม่นะบอลหาย โค้งก่อน ไม่เข้า เย้ได้ถูกถ้วย คลิปมันก็จะไม่ดีอ่ะเพราะว่าคือจะหัดอัดคลิป ก็จะอัดอะไรมั่วซั่ว ตามสไตล์ที่ผมชอบคือ มาเล่นกันต่อ If you are the support for come back ใคร นี่มันคือ ฮีโร่ที่กำลังเป็น ตัวร้าย ส่วนคนนี้โอ้มันชอบที่มากเลย อันนี้นารูโตะมาจากไหนนารูโตะโอ้โหนารูโตะ เออมันหัวโล้นนะ มาเริ่ม เนี่ยผมชอบทำแบบนี้ก่อน แล้วก็โป่ง แต่สเต็ปเลี้ยงผมย้ายได้สอง ตอนเป็นสเต็ปเลี้ยงที่ถ้าเป็นคนที่ยังไม่โหดมากเขากำลังจะจับทำว่า พิเศษชื่อว่า I want this เอ้ยไม่ได้ อันนั้นผมพูดว่าสเต็ปของผมผมตั้งชื่อว่าการผิวไหวแบบ advance ดู แล้วให้คุณสัมผัสออกแล้วก็ มงบอลไปทางนู้น ทำท่าจะมงบอลอีกรอบแล้วก็เตะสูงอย่างนี้นะครับ ตามด้วย M1 โดด อีกรอบ แล้วหักขา แล้วก็มันจะมาถึง เอ้ยดอกบอลดิแล้วก็อันนี้ขึ้นแล้วก็ หันหลังกลับไปเตะ สู้ คนอื่นอาจจะดูแบบมันเริ่มมาใช่มันเริ่มมา เราเริ่มเทคนิคว่าผมเนี่ยใช้จริงเลย แล้วก็ บอลมาแล้วก็เร็ว
レオ、
ฉันจะลองดูนะ
俺やってみる。
ดูครับจำดูแล้วจำจำแล้วนำไปใช้ คนฉลาดนะครับใช้อย่างนี้ครับทุกคนดูนะ ยิงจากระยะใกล้
吸収。
เท่ไหมทุกคน สู้
はじめまして。俺が、凪誠士郎だ。
ไม่ได้ ก็ แค่นี้ครับเพราะผมยังอัพไม่เป็นแค่นี้แค่นั้นแหละ